I paid that.
ไม่ตาสองตัวเลย ขอบคุณมากนะ พี่ไพพี่สุ หิมะเหลือนิดเดียวค่ะ หิมะจะหมดแล้ว สบายดีไหมคะ พี่ไพพี่สุ เราจะไปสารภาพบาปกันนะคะวันนี้ มาทั้งสองคนเลยพร้อมๆกันเลย พี่สุกับพี่ไฟ ใช่ค่ะ วันนี้วันเสาร์ค่ะ ไปสารภาพบาปก่อน เพราะว่าโกหกสามีเป็นบางคำ ต้องไปสารภาพบาป Hi everyone, thank you so much. ขอบคุณมากนะคะพี่สุใคร พี่สุเกย โอเค อ่านคอมเมนต์ไม่ได้นะคะทุกคน ตอนนี้น้องอ้วนขึ้นนะคะ พี่สุพี่ภัย เดี๋ยวเริ่มออกกำลังกายแล้ววันจันทร์หน้า Now I got fat next week start exercise. ขอบคุณมากนะคะ ทุกๆคน Thank you so much everyone. Okay. Oh, this rain take forever. ไปทางนี้ก็ได้ รออีกทางหนึ่งเสียวอีกแล้วขับเร็ว เดี๋ยวโดนใบสั่งลืม ลืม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 พี่ภัยไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะคะ พี่ภัยพี่ภัย โอ๊ยไม่ได้พี่ภัย เห็นตอนสารภาพบาปไม่ได้ ถ่ายไม่ได้ เพราะในค่ายทหารน่ะ เขาห้ามถ่าย เราจะไปในค่ายทหารกัน เราจะไม่ไปนอกค่าย ขอบคุณมากนะพี่สุ ไม่ขึ้นไลฟ์เหรอคะวันนี้ เมื่อวานเห็นขึ้นอยู่อะ ขึ้นจนดึกอะ น้องซื้อไอ้นั่นมาแล้ว อะไรปลั๊กเสียบไอ้ละลาบทับอะ เพราะว่าที่น้องขึ้นไปหาพี่สุอะอีวันนั้นน่ะ ลูกชายเตะปลั๊กไฟพัง หักไปอันนึงเลยสามีเพิ่งจะสั่งให้ เพิ่งมาถึงเมื่อวาน ดีนะลาบทับมันไม่พัง พังแต่ปลั๊กลูกเตะกระเด็นเลยอะเขามองไม่เห็นมันมืด คัดเดียวอันนี้ถนนเส้นสายเล็กนะคะพี่ภัย แต่ถ้าเราไปอีกทางหนึ่งเมื่อกี้น่ะ เป็นมันจะมีพวกเดอะมอลล์พวกร้านค้าเยอะแยะ แต่ว่าเสียเวลารถมันติด มาทางเนี้ยเร็วดิ Thank you so much, my friend. Thank you. ใครเนาะเห็นตัวขาวๆ No, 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 don't go. Thank you.
No,
ว่าจะอ่านสักหน่อย Green light so quickly. Thank you so much, my friend. I want to read, I cannot read. Turn green so quickly. ขอบคุณทุกคนนะคะที่อยู่ข้างบน พี่สุพี่ไพ ไทยนอกหัวเราะใครอะสวัสดีนะคนเข้ามาใหม่ อ่านไม่ได้นะก็ตำรวจจับ ขับรถเร็วด้วย อย่านะอย่านะ เห็นแวบๆคุณลุยอีสใช่ใช่ไหมคุณลุยอีสแล้วก็ คุณสองเล่ เดี๋ยวนะ ถ้าติดไฟแดงเราจะใส่กุญแจให้ ขอบคุณมากนะ คุณลุยอีสคุณสองเล่ ใส่ให้ เราจะขอลงไลน์นะคะทุกคน เพราะเข้าในค่ายแล้ว ขอบคุณมากนะ